ก็เอาสารพัด
เออต่อยมวยด้วยต่อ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 ยมวยด้วย
ก็เคยไปตามไปเชียร์มันนะที่ค่ายรีสอร์ทเนี่ยนะ
นั่นแหละ
ต่อยชิงเมืองเลยนะโอ้โหแต่ละ
ต่อยมวยด้วยเฮ้ยเก่งด้วยนะเก่งด้วยต่อยต่อยต่อยมวยชนะด้วยนะ
เฮ้ยแต่ช้ามัน เก่งแต่ช้า มันชนะมันชนะเยอะชนะเยอะชนะหลายไฟต์เยอะมาก
ไม่ใช่พุทธ
แล้วมันหลุดโค้งเพราะอะไรวะ มันไม่เคยมางานเลี้ยงรุ่นไม่เคยมา
มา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 
มามามาหลายปี
มา
ปัญญาไปรับปัญญาไปรับหลายเที่ยวแล้ว
เขา เขา
บรรลุ
เพี้ยนด้วยไม่
เขาบรรลุถูก
รู้สึกว่าสมองเขาเขาอุบัติเหตุอะไรทักอย่างจำไม่ได้
อืม
ที่เขาเจอปัญหา
ต่อยมวยเยอะเปล่า
ถูก
ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
ก็
ไอ้เจี๊ยบเจี๊ยบ
ไม่เขาทำ
ไม่ส่วนไม่
เจี๊ยบ
ก็มีส่วนก็
เขาทำงาน
ต่อยต่อยต่อยมวยเยอะอะไร
มีส่วนส่วนหนึ่ง
ทำงานแล้วเหล็กมันร่วงใส่
เปล่ามัน มันหลุดไป
เขา
อืม
เฮ้ยแต่
ใส่
เจอ
มันแต่มันหลุดมัน
สมอง
เหล็กโลกเหรอ
หลุดไป
มันก็เลยเพี้ยนไป
มันหลุดไปเป็นสิบปีนะ
อืม
เขา
แต่นี้มันยังมันยังมันหลุดไปมันยังเพี้ยนไปทางเรื่องธรรมะทำไอ้ไอ้
เออเออ
ออก
ต่าง
เออ
ไปธรรมะธรรมะไปแล้ว
นั่นไปไป
เขา
เออเออ
ไม่ถ้าเจี๊ยบเจี๊ยบ
เราเคยไปเคยไปบ้านเคยไป
ไอ้เจี๊ยบไอ้ที่ผมพูดเนี่ยหมายถึงว่า
มันเพี้ยนทั้งนั้นมันเพี้ยนว่า
ถ้าเรา ถ้าเราเอาเอาเอา
ผมน้ำหน่อย
สมองมันสมอง
ไอ้ใครเพื่อน
นั่งกรรม
มันไม่รับอะไรแล้ว
เออนั่งกรรมฐานนั่งอะไรไปไปไป
ไอ้
น้ำมันอยู่ไหนวะ
ดูว่า
เจี๊ยบ
ปล่อยมันเพราะว่า
ไอ้ใครที่มันซีซีแล้วเราก็
ไม่มันมีอยู่ไหมเหรอน้ำอ่ะ
ดีดี
แปลเขามามามาเที่ยวมารวมกลุ่มเราเนี่ย
อืม
เฮ้ยเรายกมา
แต่เดี๋ยวผมไปรับเองแต่แต่
ไม่ต้องเอายก ไม่ต้อง
น้ำเอาดีว่ะ
เพียงแต่แค่มีคน ไปบอกเฮ้ยชามึงมามากินมาอยู่กับเพื่อนหน่อยอะไรหน่อย
เขามีไหมตอนตอนนั้นเขา
มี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 ใครซีไหม
มีรุ่นหนึ่งเขาเอาพระมาแจกนะ
อืม
เขาว่าแจกแต่เราไม่รับเราไม่รับนะ
ใช่ใช่ ใช่
หนูหนู
ได้ป่ะ
มีใครซีกับมันบ้างไหม
ครับ
หมายถึงว่า
ครับ
เราไปเฮ้ยไอ้ชามึงมามากินงานรุ่นงานอะไรเนี่ย
รุ่นรุ่นนั้นรุ่นนั้นเขาเล่นฟุตบอลด้วยกัน
เดี๋ยว
อ๋อ
เขาจะมี
ผมไปรับเอง
น้ำแข็งว่า
ซีไอ้เหลิม
ผมผมไปรับเอง
น้ำแข็งไหม มากันมา
เดี๋ยว
ไอ้ดาไอ้
ไอ้เหลิมไอ้
ใคร
ไอ้ดาไอ้ด้อง
ดา
เออวันนี้ไม่
ไอ้ด้องเนี่ย